รายการแสงทองส่องธรรม
รายการ แสงทองส่องธรรม โดยพระครูสุนทรจันทโรภาส วัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โทรหรือไลน์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด
ตอนนี้ก็เหลือให้ น่าจะเป็นไมค์หัวกล้อง ก็อยู่ในระดับของโรส อยู่ แล้วก็มี น่าจะดีอยู่ ก็เอาเป็นนั้นว่า สิ่งที่ จะนำเสนอต่อท่าน ในวาระโอกาสนี้ใน อี พี นี้นั้นน่ะ สิ่งที่สำคัญที่ อยากจะ ให้ท่านทั้งหลาย ได้มีส่วน รับทราบ ถึง ในรูปแบบของเวทนาในเวทนาตอนสองดังกล่าวเนี่ย โดยย่อส่วนหนึ่งก็คือว่าในพระไตรปิฎก ซึ่งอ้างถึงหยิบยกมาจาก ทีฆนิกายมหาวรรค ในพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบ สุตตันตปิฎกเล่มที่สอง จะกล่าวในส่วนของมหาสติปัฏฐาน ว่าด้วยเรื่องของ เวทนาในเวทนานั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้จิตมีราคะก็รู้ว่าจิตนั้นมีราคะ จิตที่ปราศจากราคะ ก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะ จิตที่มีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตนั้นมีโมหะ หรือจิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตนั้นปราศจากโลโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่าน ก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตเป็น มหรคต มหรคตก็รู้ว่าจิตเป็นมหรคตหรือจิตไม่เป็นมหรคตก็รู้ว่าจิตไม่เป็นมหรคต จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตเป็นสมาธิหรือจิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิจิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตเป็นหลุดพ้น หรือจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตไม่หลุดพ้นดังพรรณนามาฉะนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิต พิจารณาเห็นจิตในจิต ในกายบ้างพิจารณาเห็นจิตในจิตภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในภายนอกบ้างพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในจิตบ้างพิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมจิตบ้างพิจารณาเห็นธรรม ทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมจิตบ้างย่อมอยู่อีกอย่างหนึ่งสติของเธอตั้งมั่นอยู่แล้วว่า จิตมีอยู่ก็เพียงสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าอาศัยระลึกเท่านั้นเธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่สามารถอยู่ได้แล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลกนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แหละภิกษุที่ชื่อว่าเห็นจิตในจิตอยู่ เห็นเวทนาในเวทนาอยู่นั้นที่นี้หมายถึงเสวยสุขเวทนาก็รู้ว่ามีอามิสก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุข เวทนาที่อิงอามิส ดังนั้นท่านทั้งหลาย ความเกิดขึ้นในส่วนนี้เวทนาในเวทนาบ้างพิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมในเวทนาบ้างพิจารณาเห็นธรรมคือความทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในเวทนาบ้าง อีกอย่างหนึ่งคือสติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่า เวทนามีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่า พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ ดังนั้นคำว่าเวทนา กับจิตในจิตที่นำเสนอต่อท่านผู้ชม ในคราวครั้งนี้ผู้ใดใครที่ประพฤติและปฏิบัติผ่านไปแล้ว ผ่านขั้นตอนตรงนี้ไปแล้วขออนุโมทนา ผู้ใดยังใครยังไม่ถึงก็เพียรพยายาม ผู้ใดที่กำลังทำถึงแล้วแต่ว่าเสื่อมแล้วลืมแล้วลืม แล้วก็มาทบทวนกัน ทบทวนในที่นี้ความหมายก็คือว่าเราก็รู้ดีว่าในกายเวทนาจิตธรรมนั้นโดยเฉพาะ ที่อาตมาภาพขึ้นหัวข้อไว้ว่าเวทนาในเวทนาสองตอนสองนี้ ก็เพราะว่าเวทนาในขันธ์ห้า คำว่าขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับ มันมากระทบเดี๋ยวมันก็หายไป ดังนั้นใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ท่านทั้งหลายลองมาศึกษาดูที่ว่า ถ้าเรามีเวทนาในเวทนาตอนสองนี้ ในส่วนของมหาสติปัฏฐานนั้น เรามานึกถึงบวกเข้าไปด้วยว่าอริยมรรคมีองค์แปดนี้เอง ท่านทั้งหลาย ซึ่งย่อมาแล้วก็เหลือสามคือศีลสมาธิและปัญญา ย่อมเดินไปพร้อมกัน ธรรมจักรย่อมหมุนไป เป็นตัวที่ในขณะที่ธรรมจักรหมุนไปแล้วก็ได้ตัดอาสวะแห่งวัฏสงสาร และเดินทางไปสู่กระแสแห่งพระนิพพาน อันเป็นสภาพสิ้นทุกข์ไม่มีความกังวลในจิตที่ดำเนินไปในเส้นทางมหาสติปัฏฐานสี่ อริยมรรคมีองค์แปดอันมีศีลสมาธิและปัญญาโดยย่อมาแล้วนั้น เราเข้าใจ ให้เข้าใจไปพร้อมกันว่าธรรมจักรย่อมหมุนไป การเดินไปพร้อมกันก็ถือโอกาสตัดกระแสแห่งวัฏสงสาร เพื่อเปิดทางแห่งพระนิพพานอันเป็น สภาพสิ้นทุกข์ไม่มีความกังวลต่อพระพุทธองค์ทรงตรัสเปรียบเทียบว่าหม้อน้ำที่ไม่มีฐานรองรับย่อมกลิ้งตกไปได้ง่าย หม้อน้ำที่มีฐานรองรับย่อมกลิ้งตกไปได้ยากฉันใดจิตที่ไม่มีฐานรองรับย่อมตกไปที่ต่ำได้ง่าย ส่วนจิตที่มีฐานรองรับย่อมตกไปในที่ต่ำได้ยากฉันนั้น ดังนั้นทุกคนจะภาวนา ครูบาอาจารย์จะสอนอยู่เสมอๆว่า สติปัฏฐานต้องมีจิตเป็นฐานให้ถูกต้องหนึ่งฐานที่ถูกต้องก็คือความเห็นที่ถูกต้องสัมมาทิฏฐิ ต่อมาเวลาคิด เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคิดถูกต้องพูดถูกต้องทำถูกต้อง อาชีพถูกต้อง สัมมาวาจาถูกต้องมีสัมมาสติและความตั้งใจมั่น ชอบ จิตที่ดำเนินไปด้วยเส้นทางแห่งมหาสติปัฏฐานเต็มเปี่ยมไปด้วยมรรคมีองค์แปดอย่างนี้ย่อมเดินไปพร้อมๆกัน ด้วยศีลสมาธิและปัญญา ดังนั้นคำว่ามรรคมีองค์แปดก็คือเห็นถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้องคิดถูกต้องทำถูกต้องพูดถูกต้อง อาชีพถูกต้องมีสติถูกต้องและความมั่นคงตั้งจิตตั้งใจถูกต้องตรงด้วยนี่คือมรรคมีองค์แปดท่านผู้ชม เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เราท่านทั้งหลาย ได้ระลึกนึกถึงมรรคมีองค์แปดอันเป็นหนทางดำเนินในเวทนาในเวทนาหัวข้อนี้นั่นเอง ดังนั้นจึงขอเรียนและก็เจริญพรต่อท่านผู้ชมทั้งหลายอยู่ในขณะนี้ว่า หลังจากที่เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติและปฏิบัติธรรมไปพร้อมกัน รู้ขั้นตอนทราบขั้นตอนดี ว่าอันดับต่อไป จะปิด ช่องไหน หรือเปิดประตูไหน เราก็จะได้ไปดูกัน ในไลน์ของ กลุ่มหมู่เพื่อน ก็จะวิสัชนาได้ดังนั้นในวาระโอกาสนี้จึงขอส่งเวทนาในเวทนาและส่งจิตในจิตในบางส่วนให้ท่านทั้งหลายได้ชวนกันประพฤติและปฏิบัติจงรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนอุชินวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมาเกิดขึ้นกับสถาสาธุชน ทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร
รายการแสงทองส่องธรรม
รายการ แสงทองส่องธรรม โดยพระครูสุนทรจันทโรภาส วัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โทรหรือไลน์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด